วันนี้มาทำแกงเห็ดเผาะกันค่ะ ช่วงนี้เห็ดเผาะขึ้นเยอะมากเลย มีวัตถุดิบหลังบ้านพร้อม ทั้งตะไคร้ใบย่านาง อันดับแรกค่ะ ตะไคร้ซอยค่ะ ตำตำค่ะ หยาบหยาบค่ะ วันนี้ฝนตกเสียงดังฟังชัดเลยค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ เก็บพริกกะเหรี่ยงหลังบ้านเหมือนกันค่ะ ทุบทุบทุบบุบบุบค่ะ ตามด้วย หอมแดงค่ะ ตำหยาบหยาบค่ะ ลืมอะไรไปสักอย่างนะ เดี๋ยวจะจืดไป ใส่เกลือค่ะ นิดนึง โคลกโคลกค่ะ ใบย่านางหั่นค่ะ โคลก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 ค่ะ คั้นเอาน้ำ ตั้งหม้อค่ะ เทลงไปเลยค่ะ รอให้เดือดสักครู่ จากนั้นก็ตักเครื่องแกงที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปค่ะ รอเดือดสักครู่ค่ะ จากนั้นแกงเห็ดเผาะนี้แหกกฎค่ะ ใส่หมูไปด้วยค่ะ เป็นโรคขาดเนื้อไม่ได้ค่ะ เป็นเสือหรือเปล่านะ จากนั้นค่ะ พระเอกของเราค่ะ เห็ดเผาะไปเลยค่ะ เผาะมีเท่าไรใส่ไปให้หมดค่ะ หมดหรือยัง อ้าว ยังมีอีกใส่ไป เยอะๆ จะได้แซ่บๆค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ ก็ดูให้สุกนะคะ ปิดฝาไว้นี่ไม่ยอมปิดเลยนะคะ อ้าว ตามด้วยชะอมและแมงลักค่ะ มีแต่วิญญาณค่ะ รีบไปโรงเรียนเลยไม่ทันไปเด็ดค่ะ ปลูกหลังบ้านก็ตายหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันน้ำมันเยอะเกิน มันชื้นเกิน รอให้เดือดค่ะ พระเอกสุดท้ายค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ เสร็จแล้วตักเสิร์ฟเลยค่ะ มาทานด้วยกันแซ่บๆค่ะ แกงเห็ดเผาะค่ะ